อุ้ย
อุ้ยโอ้ยมีเนื้อด้วยอ่ะเนื้อเยอะอ่ะ เนื้อบลูเบอร์รี่เยอะอ่ะรอนานแล้วรอนานแล้ว
ไหนหลับตาหลับตา ของน้องไนล์นะนี่ไม่เคยกินเลยนะ ทำ
เฮ้ย
เฮ้ยไอติมโมจิ
เป็นอะไร
อยากได้ไอติมอ่ะ หนูดีมันด้วยจ้า
อ้าวเด็กๆเข้าแถวกันนะ วันนี้นี่มัมมี่ซื้อไอศครีมมาให้เด็กๆกินนะดูซิว่าข้างในมีรสอะไรบ้าง ตื่นเต้นจังเลยอ่ะใครอยากรู้ว่าจะได้กินรสอะไรอ่ะ
บลูเบอร์รี่ชีสเค้กหรือเปล่า
รู้ได้ยังไง
ใช่
มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ดีบลูเบอร์รี่ชีสเค้กอะไรมันจะซื้อมาจากไหนมันเป็นไปไม่ได้ ฮะมันจะเป็นไปได้ยังไง
ของหนู
มันคืออะไร
หลับตาหลับตาของพี่ดี ทำ
ว้าว เหมือนรู้เลยอ่ะ
ไหนของพี่ดีคืออะไรอ่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว
นี่คือไอติม
บอกแล้วไปติดตั้งได้บอก
บลูเบอรี่ชีสเค้ก
บอกแล้วไปติดตั้งได้
นี่คืออยากกินมานานแล้วนะ
ครับไอศครีมบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะ น่ากินอ่ะโอ้
โอ้
โห กินเลยเหรอ
อุ้ย
ไม่พูดพร่ำ
อ๋อมันเป็นเค้กไหม
อร่อย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
ด้านนอกมันเป็นเค้ก
เป็นตัวนี้เป็นเค้ก
ป๊าป๊าคุณเขา
เป็นเหมือนแบบ
ป๊าป๊าคุณเขา
คล้ายๆคุกกี้ไหมตรงเนี้ยครับใช่ไหม เนื้อข้างในเป็นบลูเบอร์รี่อย่างเงี้ยเหรอลูกบลูเบอร์รี่กับชีสใช่ไหม บาเดาแล้วเนี่ยยังไม่เคยกินหรอก
ไม่ใช่ มันไม่เป็นเค้กมันเป็นเค้กเนี่ยตา
เป็นเค้กเลย
เป็นเค้กเป็นเค้ก
น้องสาวขอยืมตาเยอะอยากกินอ่ะ
มา
มันจะเป็นบลูเบอร์รี่อยู่ด้านในด้วย
มัน มันจะเอาหม้อข้าวมาใส่ไหม
ไหน
อยากกินอ่ะ
โอ้โอ้ข้างในของพี่ดีมีบลูเบอร์รี่ด้วยมีเนื้อบลูเบอร์รี่ด้วยนะน้องๆอ๋อน่าอร่อยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยโอ้ยมีเนื้อด้วยอ่ะเนื้อเยอะอ่ะ เนื้อบลูเบอร์รี่เยอะอ่ะ มันเป็นยังไงครับพี่ดี
มันเป็น เปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็มีหวานหวาน
เปรี้ยวๆแล้วก็หวานหวาน
เพราะว่าไส้ด้านในมันจะเปรี้ยวๆแล้วด้านนอกมันจะหวานหวาน
อืม เอาสองคน
หลับตาหลับตาหลับตา ทำ อันนี้คืออะไรคะ
บี
ป๊าป๊า
อันนี้
ช็อกป๊อป
Choc Pop Super Choc Pop สตรอเบอรี่
ยังไม่หมด
ว้า
โอ
ว้
โหน่ากินอ่ะเอาแต่มือ้
โอ ไหนกินโชว์สิ
ขุนเขาทำไมเป็นเด็กเด็กผู้ชายที่ชอบสตรอเบอรี่อ่ะ
ชอบสีชมพู
อ๋อ รอนานแล้วรอนานแล้ว
ไหนหลับตาหลับ ตา ของน้องไนล์นะ นี่ไม่เคยกินเลยนะ ทำ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอติมโมจิ
โมจิวานิลา
ว้าว
ข้างในเป็นวานิลาแล้วก็ข้างนอกแบบเป็นโมจินะมันก็จะเป็นแบบ ยืดยืด เหนียวเหนียวหนึบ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 
ว้าว
อันนี้หนูชอบกินมาก
สวยมากเลยป๊าป๊า
โอ้ยมีแถมช้อนด้วยเหรอไหน
ใช่ใช่
ใช
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่เขาบอกว่าขอช้อนจากร้านค้า
่
เอาแล้วกินยังไงทีเนี้ย เอามือเลยแล้วกัน
นี่ไง อย่าลืมขอช้อนจากร้านค้านะน้องๆใครซื้ออันนี้มากินนะ
อุ้ย หอมมาก
ไหน
แต่ไม่กิน
เออ
น่ากินมาก
ก็จะ
หอมจริงด้วยน้องๆ
อันนี้นะ
เอาเลยนะเอาเลยนะ
แป้ง
หนูกัดเลยนะ
ถือให้ถือให้เลยถือให้ไหม
เออกัดเลยกัดเลย
มันต้องกัดต้องจับแน่นๆนะเดี๋ยวหลุดมือ
เพื่อนๆคะ
หนึบไหม
เหนียวเหนียวมาก
จะเจอไส้แล้วนี่ไงเจอไส้แล้ว
เออนี่ไงโมจิโอ้โหน่ากินนะ
เขาบอกให้ขอช้อนเราไม่ได้ขอไงมันเลยละลายใช่ไหม
อืม อืม ขุนเขากินกินไม่เห็นสนใจใครเลยขุนเขา
อร่อย
นี่ใครจะแบ่งใครจะแย่งกันขุนเขาไม่สนใจดีชิมให้ดูหน่อย อืม นี่นะน้องๆมันจะอร่อยตรงที่มันตรงแป้งโมจินี่แหละ
มันหนึบหนึบ
อ่า
นุ่มๆเนี้ยอร่อย
นี่แหละเหนียวเหนียวแบบนี้เลย ถ้าใครชอบกินขนมโมจินะ ป๊าป๊าว่า แต่ว่าอย่าลืมขอช้อนนะดูดิ มือไม่ไหวแล้ว
ทะเลาะกับน้อง
เป็นอะไร
อยากได้ไอติมอ่ะ
กินให้หมดกินให้หมด
ขุนแบ่งพี่หน่อย
มันไม่อร่อยหรอก
ขุนเขา เฉยเฉย เอาเป็นน้องยอมจนได้ ขู่บังคับน้องอ่ะ พอใจแล้ว ไม่อยากกินแล้ว ได้กินแล้ว นะเดี๋ยวป๊าจะชิมให้ดูนะน้องๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตัวไอศครีมหอมเนื้อพายก็ อร่อย มันๆเค็มๆมันๆแบบนัว ที่สรุปอร่อยมาก อร่อยอร่อยอร่อย เป็นยังไงบ้างครับไอศครีมที่ซื้อมากินวันนี้
อร่อย
อร่อยนะพาร์ทว่าอร่อยบลูเบอรี่ชีสพายชีสเค้กอะไรอ่ะอร่อยมากของน้องไนล์ล่ะครับโมจิอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
เอาจริงๆเอาจริงๆอร่อยไหม
อร่อยมากๆเลย
จริงอ่ะ เออโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย